สวัสดีค่ะเหลืออีก3ราศีนะคะที่ยังติดค้างกันอยู่นั่นก็คือราศีที่10 11แล้วก็12ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะเป็นราศีที่11นั่นก็คือราศีกุมนะคะดาวเจ้าเรือนของราศีกุมนั่นคือราหูหลายคนบอกว่าวิได้ยินคำว่าราหูแล้วน่ากลัวต้องบอกก่อนว่าราหูคือเงาของพระอาทิตย์พระอาทิตย์เป็นเช่นใดราหูก็จะตรงกันข้ามเช่นนั้นข้อดีหรือข้อใกล้เคียงระหว่าง ดาวราหูกับดาวอาทิตย์นะคะคือราหูเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นค่อนข้างเยอะแต่เขาจะไม่สนใจวิธีการซึ่งต่างกันกับดาวอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยเขาจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีแต่ราหูไม่ใช่นะคะราหูจะเป็นประมาณว่ามุ่งมั่นไม่สนใจวิธีการฉันจะต้องมีความคิดแล้วก็จะต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีราหูเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นเยอะแต่เราจะต้อง control ความมุ่งมั่นของเราให้ได้เพื่อที่จะอยู่ในกรอบของความมุ่งมั่นไม่ให้ก้าวผ่านจากความมุ่งมั่นกลายเป็นความมัวเมาอันนี้จะน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีกุมนะคะที่บอกแล้วว่ามีดาวราหูนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะเพราะฉะนั้น จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนหรือจะเป็นราศีกุมก็แล้วแต่ทั้งสองอันเนี้ยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นธาตุลมทั้งคู่เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างหนักคนที่เกิดในราศีกุมเลยเป็นคนที่คิดเยอะ คิดเยอะจริงๆค่ะเป็นคนที่ช่างคิดช่างใฝ่ฝันอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะทำเยอะโปรเจกต์มากนะคะเป็นคนที่ชอบสนุกชอบสนานเป็นบางครั้งก็เยือกเย็นนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบอิสระนะคะอิสระทั้งทางกายทางความคิดชอบการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าสองด้านมุ่งมั่นกับมัวเมาเราจะต้องแยกให้ออกนะคะเพราะลมกับลมไม่ว่าจะเป็นธาตุ ไม่ว่าจะเป็นธาตุลมจากดาวเจ้าเรือนคือราหูหรือจะเป็นธาตุลมซึ่งมาจากราศีกุมสองเด้งมาชนกันลมกับลมมาเจอกันละค่ะเราคิดดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอยากทำอะไรทำค่ะกระพือเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นต้องไตร่ตรองสักนิดนึงสำหรับคนที่เกิดในราศีกุม เอาเป็นว่าจบกันแล้วนะคะสำหรับนี้คงจะต้องลากันไปแล้วนะคะในเรื่องของการ ที่เรามาพูดกันถึงเรื่องของพฤติกรรมหรือนิสัยของ ราศีแต่ละราศีอาจที่บอกไปแล้วนะคะว่าอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูก 10% 20% 50% หรือบางคน 90% เพราะดวงดาวไม่ได้อยู่กับเราแค่ดวงเดียวค่ะอิทธิพลของดาวก็ไม่ได้มีหนึ่งดวงเพราะดาวทุกดวงมีอิทธิพลกับเราหมดตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกตราบใดที่ยังมีกลางวันและกลางคืนตราบใดที่โลกยังหมุนรอบตัวเองตราบใดที่โลกยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ตราบใดที่จักรวาลนี้ยังมีอยู่นั่นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะ จะให้เกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดชีวิตเหมือนกันหมดทุกวันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเลือกเอาสิ่งที่ตัวเองเป็นส่งเสริมในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วพยายามที่จะไม่ให้สิ่งที่ เขาเรียกอะไรเป็นอุปสรรคกับเราเนี่ยแหละค่ะมาทำลายเรานะคะทุกอย่างใช้สติและวิจารณญาณค่ะทุกด้านมีดีเสมอเลือกสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ